3 วิธีง่ายๆ ในการเพิ่มยอดขายเพิ่มการมองเห็นสินค้าของเราบน eBay มีเทคนิคง่ายๆนะครับของการทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยติดหน้าแรกๆบน eBay นะครับถ้าทำ3วิธีนี้ผมเชื่อว่าร้านค้าของเรานะครับจะต้องติดหน้าแรกแล้วก็มียอดขายเข้ามาแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมทำ3สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดและอาจจะได้ผลในส่วนตัวของผมก็ได้ นะครับ แต่เพื่อนๆก็จะต้องลองฝึกทำดู ถ้าลองทำอย่างที่ผมพูดผมเชื่อว่าน่าจะทำได้ สินค้าของเราน่าจะติดหน้าแรกแล้วก็มียอดขายแน่นอนนะครับ3วิธีที่ผมพูดไปเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
คือการเพิ่ม traffic ง่ายๆ การเปลี่ยนรูปแบบการดันร้าน การดันสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น เพื่อให้ไปเจอ ลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยเกิดปัญหา น้อยมากๆ เรามาดูปัจจัยหรือสาเหตุที่ทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยเติบโต อันแรกเลย ภาพต้องพื้นหลังขาวนะต้องไม่มีโลโก้แบรนด์ ไม่มีลายน้ำไม่มีข้อความ listing ไหนหรือสินค้าไหนที่ภาพแรกนะครับเป็นพื้นหลังขาว จะดันให้ ติดหน้าแรกๆ นะครับติดหน้าแรกๆนี่คือปัจจัยแรกนะครับ เอาโค้ชแล้วตอนนี้ นะหนูภาพแรกหนูมีแต่แบบรายละเอียดสินค้ามีบอกว่าขายเท่าไหร่ เขาจะลบสินค้าหนูทิ้งไหม คำตอบคือไม่ลบนะครับ เขาแค่บอกว่า ถ้าร้านไหน นะที่มีภาพพื้นหลังขาวเป็นภาพแรกเขาจะดันผมพูดถึงขนาดนี้ทุกคนไม่ต้องถามผมนะครับว่าแล้วหนูต้องทำไหม คำตอบคือถ้าคุณอยากขายได้อยากติดหน้าแรกๆต้องทำมันจะเหนื่อยจะยากจะยากจะเย็น ยังไงก็ต้องทำทำวันละนิดวันละหน่อย ปัจจัยที่2นะครับที่ทำให้สินค้าของเรา มี traffic มากขึ้น แล้ว ติดหน้าแรกมากขึ้น คุณต้องลงสินค้าทุกวัน นะฮะลงสินค้าทุกวันวันละ1ชิ้น วันละ1ชิ้น ทำได้ไหมแต่สำหรับคนเริ่มต้นคนใหม่ๆอยากให้ลงสินค้าทุกวันวันละ1ชิ้นทุกการ ลงสินค้า eBay จะดันร้านค้าเราถูกไหมครับเพราะว่าการที่เราลงสินค้าเนี่ยวันแรกเลยอ่ะ eBay จะดันร้านค้าเราสินค้าตัวนั้นน่ะไปอยู่หน้าแรก24ชั่วโมงกับวันสุดท้าย วันจบ24ชั่วโมง ใช่ไหมครับนี่ไง ทำไมเราต้องลงของตลอดลงของบ่อยๆลงของทุกวัน ลงสินค้าทุกวัน นี่คือสาเหตุ ถ้าคุณลงสินค้าไม่ได้สมมติว่าลงของไปมากแล้ว เกิน limit ที่จะลงแล้วเปิด store แค่1,000 ชิ้นหรือเปิด store starter แค่250ชิ้นไม่อยากเพิ่มแล้วทำไงอะโค้ช ก็ปรับปรุงร้านครับ ปรับปรุง listing ทุกวัน นะ ปรับปรุงอะไรบ้าง รูปภาพพูดไปแล้วเมื่อกี้ ปรับปรุง keyword นะครับ keyword ปรับปรุง keyword บ่อยๆนะฮะ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ยอดวิวคุณน้อยแล้วลูกค้าหาไม่เจอ keyword หลักของคุณ keyword หลักของคุณนะ ไม่ได้อยู่ 5 คำแรก นะครับ ไม่ได้อยู่ 5 คำแรก นะฮะ 5 คำแรกนับยังไง คุณนับไปเลยครับ 1นะฮะ นี่ 1 2 3 4 5 นะครับ ทำไมตัวนี้ของผมถึงการมองเห็นเยอะ แล้วขายได้เรื่อยๆ ใช่ไหม เพราะ keyword หลักของผมนะครับ อยู่ 5 คำแรกนะครับ 5 คำแรก เพราะฉะนั้นการปรับ keyword ของคุณ ให้คุณไปเช็คร้านค้าคุณ เช็คสินค้าคุณว่า keyword หลักของคุณอยู่ข้างหลังแบบนี้ไหม อันนี้เจตนาเขียนให้ดูนะครับ ก่อนเข้าไลฟ์มาเนี่ยมาปรับให้ นะครับ เจตนาเขียนให้ดู อยู่แบบนี้ไหม keyword หลักของคุณอะ ถ้า keyword หลักของคุณนะครับ อยู่ข้างหลังแบบนี้ การมองเห็น AI eBay จับไม่เจอ เพราะฉะนั้น eBay ให้ความสำคัญ keyword นะครับ 5 คำแรก 5 คำหลัก วิธีการปรับ keyword ก็คือ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่า keyword หลักของคุณอยู่ท้าย ย้ายมาข้างหน้าซะ แค่นี้เอง ปรับ keyword ให้ถูกตำแหน่ง แล้วการขายของเราจะราบรื่น ต่อมานะสิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือ item spec สินค้า item spec สินค้านะครับ นะนี่คือปัจจัยของการดันสินค้าเรา นะฮะ item spec สินค้า นะครับ ใส่ให้ได้เยอะแบบนี้ นี่ ใส่ให้มันเป็นฟ้าผ่าแบบนี้ นะครับ เห็นไหม ถ้าคุณใส่จนฟ้าผ่า เขาจะบอกเลยว่า buyer เนี่ย can find your item ก็คือลูกค้านะครับ มีโอกาสมองเห็นสินค้าของคุณนั่นเอง ใช่ไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่แล้วแต่ที่คุณใส่ไม่ครบอ่ะ ผมลองติ๊กออกสักอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ตรงนี้แล้วกัน นะนี่เห็นไหม มันจะกลายเป็นวงกลมที่ครึ่งเสี้ยวอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า คุณควรใส่ detail ให้มากกว่านี้ เพื่อการมองเห็น เห็นไหม ทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ย เขาอยากให้เราใช้นะครับ ใช้มันให้เต็มที่
ถ้าเพื่อนๆทำได้ 3 สิ่งนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าสินค้าของเรา ที่ขายบน eBay นะครับ จะต้องติดหน้าแรกๆ แล้วก็สามารถมียอดขายกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือสนใจอยากจะให้ผมเป็นที่ปรึกษาในการเรียนกันตัวต่อตัวผ่านโปรแกรม Skype เป็นรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์นะครับ แต่เป็นออนไลน์ตัวต่อตัวนะครับ แบบ private เลยเนาะ ก็สามารถที่จะใครสนใจอยากจะเรียนก็ทักทายกันมาที่ LINE แอดมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ นะครับ หรือปรึกษาเรื่องการทำ eBay ก่อนก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะสนับสนุนให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ สุดท้ายฝากไปช้อปปิ้งที่ร้านค้าศักดาออนไลน์เมเกอร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ